สวัสดีทุกคน วันนี้ก็จะพามาเล่น map The Mimic อ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยละกัน พร้อมแล้วไปลุยได้ เออ วันนี้มีไกด์นำเที่ยวด้วยนะ เปิดฉากมาก็เหมือนกับอยู่ในโรงเรียนร้างอ่ะ เหมือนให้เรามาตามหาเพื่อนยังไงก็ไม่รู้นะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาทางเข้าโรงเรียนเหรอ อ่า ประตูเปิดไม่ได้เหรอเมื่อกี้ อ่า เปิดไม่ได้จริงด้วยว่ะ ต้องไปทางไหนอ่ะ เดินตามน้องไปก่อนก็แล้วกัน อุ้ยน้องเข้ามากันกี่คนเนี่ย พี่ไม่รู้ด้วยว่าน้องคนไหนเข้ามากับพี่นะ อันนี้มันเป็นกำแพงไม่ใช่เหรอ มันไม่น่าจะเปิดได้นะ เจอน้อง เหี้ยตกใจ ถึงกับสตันเลยทำไมแต่งหน้าเหมือนผีอย่างนี้ล่ะ อามาเรามาหาทางเข้ากันต่อดีกว่า ยังไงก็หาทางเข้าไม่เจอเดินวนอยู่นั่นแหละ มันบอกว่าประตูล็อกอะต้องเข้าไปทางข้างหลังยิมเหรอ แล้วประเด็นตรงไหนล่ะคือยิมอะฮะ หรือว่าต้องเป็นประตูหลังสุดเลยน้องพาไปแล้วน้องวิ่งไปแล้วตามไหมฮะ ตามตามตาม เฮ้ย จะวิ่งวิ่งอยู่แล้วก็หันหน้ามาได้ไหมเล่า เอาแล้วเราเจอประตูแล้ว ล็อกว่าอะไรวะ หรือว่าจะเป็นประตูบานนู้น อ๋อ น้องเปิดให้แล้วนี่ไง โอ้ เราก็ไม่รู้เนาะ โอ้รอยเท้าเต็มเลยอะแล้วใครมันมันเล่นประตูนะฮะ ว้าว มีคนทำซอสมะเขือเทศตกเต็มเลย อะ ดูเท้าดีๆนะ มันมีแต่เท้าข้างขวาไม่ใช่เหรอ อีผีตัวนั้นมันเดินยังไงวะขย่งขย่งไปอย่างเงี้ยเหรอ น้องรอพี่ด้วย โอ้โห แค่ตู้ล็อกเกอร์เยอะๆอย่างนี้ก็หลอนแล้วว่าเอ้ยไม่อยากเดินเข้าไปเลย ถามจริงทำไมพวกมึงไม่กลับบ้านกัน โรงเรียนมึงเป็นแบบนี้แล้วมึงก็ยังจะเข้ากันมาเนาะ พ่อแม่พวกมึงไม่เป็นห่วงกันหรือยังไง ป้ายนี้พ่อแม่รอกินข้าวแล้วเนี่ย กลับบ้านเถอะ แต่ได้ข่าวว่าคนอยากเล่นเนี่ยคือพี่เองเลยนะ อ๋อเหรอ ก่อนอื่นเลยนะ น้องช่วยทำอะไรกับหน้ากากน้องได้ไหมเนี่ย ยิ่งยืนไกลๆอย่างนั้นคุณยิ่งน่ากลัวหรือว่า มานี่มายืนใกล้ๆนี่ โอ้โหนำไปเลยนำไปเลยนำ เดินนำ แต่งตัวมาเข้ากับแมปผีสุดๆเลยเว้ย อ่ะ ตามรอยเท้าต่อไปฮะ ไม่รู้จะไปถึงที่ไหนนะ แต่มันก็ อ่าเนี่ยแหละสระว่ายน้ำที่เขาบอกมา มันก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ อ้าวรอยเท้ามันหายไปไหนอ่ะ มันมีแต่รอยเท้าข้างขวาจริงๆนะทุกคน อ้าวเคว้งเลยอย่างนี้ เคว้งเลย ไม่รู้จะไปไหนต่อ เคว้งเลย ไอ้ไอ้นี่ก็ <laughs> ไอ้เฮ้ยประตู เปิดได้หรือเปล่านะ ล็อกเหรอ อ่า ไปทางไหนต่อล่ะ มันต้องมีประตูสิ นั่นไง เจอแล้ว เอ้า มันเป็นรอยเท้าเดินออกว่ะอ่ะบอก บอกให้เข้าไปอย่างนั้นเหรอ อ่ะ เข้าก็เข้า อ่า ข้างในโอ้โห กลิ่นเหม็นอย่างนั้นเหรอ อ่า นะคะ มีอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย นอกจากมีรูปผีนะ อ่า กองขยะนี่ไงมันถึงเหม็น อ่า เราก็เดินออกมา อ่า เจอน้องอีกคนแล้ว ตามมาทันแล้วอย่างนั้นเหรอ เราต้องตามรอยเท้าไปแน่ๆเลย ตามไปอีก อีกฝั่งหนึ่งนะ อ่า วิ่งปูดไปเลย อย่าทิ้งกันสิ ไม่ได้เราจะไม่เป็นคนสุดท้าย เราจะต้องวิ่งด้วย อ่า ข้างในนี้ โอ้โห อะไรกันเนี่ย เจอกุญแจ เหมือนมีคนมาทำพิธีอะไรก็ไม่รู้แล้วก็นะ วางกุญแจทิ้งไว้นะ ได้กุญแจมาหนึ่งดอกแล้ว เราต้องไปไขประตู ประตูที่มันเปิดไม่ได้ อ๋อ ประตูในยิมป่ะ เราต้องกลับทางเก่าใช่ไหม เพื่อเอากุญแจไปไขประตูในยิมไหม อ่า ลองดูฮะ ลองเข้าไปดู น้อง น้องนำเลย น้องนำ เดี๋ยวพี่ระวังหลังให้เอง นี่แหละ นี่แหละ ที่นี่แหละ ที่นี่แหละ ตรงนั้นเลย ประตูตรงนั้นเลย อ่า อ่ะมีน้องไขให้ละพี่เลยไม่ได้เสียบเลย อ่า เก็บไว้ละกัน ฮะ ต้นไม้อะไรเรืองแสงสีแดงอย่างนี้เนี่ย ซากุระเหรอ อ่า เหมือนกับให้เราต้องไปดูตรงต้นไม้นั้นเลยอ่ะ อ่า น่าจะใช่แหละ ถือกุญแจไว้ก่อนผีมากูเสียบเลย อ๋อ มีรูปตรงนี้ beautiful สวยอะไร อ่า นี่มันรูปผีญี่ปุ่นนี่นะ เอาละสิ เกิดอะไรขึ้นเหมือนเราหลงมาอีกมิติหนึ่งเลยอ่ะ โอ้ย เห็นหน้ากากนี้แล้วก็ขนลุกนะ ผีไม่เจอสักตัวเลย เจอแต่หน้าน้องเนี่ยเต็มๆเลย หลอนเพราะหน้าน้องนะ ตอนนี้เราเหลือกันอยู่สองคนแล้วเหรอ อีกคนหายไปไหนอะ ไม่มาด้วยกันเหรอ โอ้โห เราจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ฮะ ประตูนี้เปิดได้ไหม ล็อกอย่างนั้นเหรอ อ่า เปิดได้เว้ย แล้วเป็นห้องน้ำด้วย อ่า มีโน้ตอะไรแปะอยู่ แล้วน้องก็ไปเดินเหยียบนะ เขาให้อ่านหรือเปล่านะ แต่เราอ่านหนังสือไม่เกินเจ็ดบรรทัดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่อ่านนะ แล้วก็ข้ามไปเลย โอ้ ตัวเล็กมาก อะไรกันเนี่ย อ่า มีเสียงหลอนๆอยู่ในห้องน้ำอ่ะ ไม่เข้าไปดูแล้วกันเผื่อเจออะไร ไม่เข้าเด็ดขาดอ่ะ วิ่งสิหนูวิ่ง แล้วมันไปทางไหนได้อีก อ่า อ่า มีประตูอีกอันหนึ่ง เปิดเลยแล้วกัน ประตูนี้มี อ่า กลับเข้าไปในโรงเรียนเหรอ น้องอีกคนไม่ตามมาแล้ว แปลว่าน้องหายไปแล้ว จะเข้าตามมันไปดีไหมเนี่ย อ่า เข้าหรือหรือไม่เข้า เข้า หรือไม่เข้า เข้า หรือไม่เข้า โอ้ยกระเป๋าแบรนด์เนมขโมยเลยได้ไหมเนี่ย อ้าว ทำไมถึงวางกระเป๋ากันเกะกะ โอ้ มีไนกี้ด้วยเว้ย อ่า สวยเชียว อ่าฮะ เปิดประตูให้เสร็จสับเลยเว้ย ต้องเข้าทางนั้นเหรอ ในนี้มี ในนี้มี อ๋อ ห้องดนตรี ห้องที่ใช้ซ้อมดนตรีนั่นเองนะ ในนี้มีอะไรอะไวโอลินนะ อ๋อ ให้เข้ามาในนี้แล้วมาหยิบกุญแจใช่ไหมอ๋อ พี่เข้าใจละ พี่เข้าใจละ เฮ้ย อะไรอะ เสียงอะไรอะ ไฟมันดับดับติดติด เฮ้ย เจอแล้ว กูจะกลัวตัวหลังหรือตัวหน้าก่อนดีวะเนี่ย เฮ้ย เพิ่งเห็นตัวเป็นๆ อ่า ไม่ ไม่เป็นสิ มันเป็นไปว่ามันตายหรือยัง <laughs> หรือยังไง พูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ ถ้ามันมาปุ๊บเอากุญแจแทงเลยเอาจริง เรามีอาวุธนะ หายไปแล้ว หายไปแล้ว หาทางออกสิ ออก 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 ออกไม่ได้ปะออกทางไหนอะทางไหน ทางไหน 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 กูต้องไปทางไหนเนี่ย อ้าวมันไปไม่ได้อะต้องทางไหนทางนู้นเหรออ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ออกทางไหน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 เฮ้ย หน้าน้อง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 ไม่ใช่ผีหน้าน้องหน้าน้องหน้าน้องไกด์นำเที่ยวเรานะโอ้ยมึงจะแต่งตัวเข้าบรรยากาศไปไหนกลับมาที่เดิมอีกแล้วกลับมาในห้องดนตรีอีกแล้วให้ไปไหนอ่ะในนี้มีสมุดโน้ตอะไรไหมเนี่ยไม่มีด้วยโอ้กูจะเป็นลมตายเพราะหน้าน้องอะนะ หลุมนิรภัยในนี้มันมีหลุมได้ยังไงวะอ่ะลงก็ลงถ้าผีมาแล้วแทงเลยอ่ะกุญแจเราได้ใช้กุญแจแล้ว ครั้งนี้เราเป็นคนเปิดนะ เฮ้ยมันมืดมืดมีน้ำมีน้ำมีอะไรอีกอ่าเดินตรงไปฮะ น้องเขาบอกว่าให้เดินตรงไปนะอ่าเราจะเจอกับอีกแล้วอ่ะ รู้สึกผีตัวนี้มันน่าคุ้นๆนะ เหมือนเคยเห็นในการ์ตูนเรื่องไหนมาสักเรื่อง ไอ้ผีตัวเนี้ยไอ้ผีตัวสูงๆใส่หมวกฟางเนี่ยใช่ไหม อ่าหน้าเธอคนแดงละ เราจะไม่กลัวนะโอ้ย เริ่มจะไม่กลัวผีแล้วกลัวหน้าน้องมากกว่ามันหายไปแล้ว โอเคกูเกลียดเกมนี้กูเกลียดการบิ้วของเกมนี้มาก อย่าทิ้งกันสิรอก่อน อ่ามันเป็นประตูนั่นเองพุ่งเข้าไปเลยละกันเอ้ยอ่ะเอ้ยออกได้ฮะอ่ากูมาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยเร็วกว่านั่งเครื่องบินอีกเนี่ยอยู่ๆก็มาโผล่เมืองญี่ปุ่นเลยมึงเป็นผีหรือมึงเป็นโดเรมอนประตูมึงวิเศษมากเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราวิ่งโลดดีกว่าอืมน้องน้องอย่าหันหน้ามาบ่อยได้ไหมเนี่ย ไปครับไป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 โหเส้นทางนั้นมันยาวไกลมากเลยนะ อ่ะมาถึงเหมือนจะเป็นสะพานแล้วน้องก็หยุดน่ะน้องไม่ยอมไปล่ะน้องมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย น้องไม่ยอมไป น้องหายไปไหนไปฮะเนี่ย ขนลุกอ่ะ อ่ะแล้วน้องน้องน้องเมื่อกี้น้องตั้งใจใช่ไหมอยู่ๆก็บังคับให้เข้าบ้านเหมือนเป็นบ้านอะไรสักอย่างนะหลังใหญ่อย่างกับปราสาทเนี่ยดูดิ อ่ะเดินเข้ามาดูเหมือนว่าจะให้เราหากุญแจใช่ไหมเมื่อกี้คุยกับน้องน้องบอกว่าแมปมันบั๊กนะแล้วมันก็เลยไม่มีแผนที่ขึ้นแล้วกูจะเดินถูกไหมนะ ยังไงซะก็เตรียมกุญแจไว้ก่อนเลยละกันถ้าเกิดมันโผล่มาเราจะได้ไขมันเลยผีกับผีเถอะเจอกุญแจมันต้องเจ็บมั้งละ น้องไม่ยอมมาน้องแบบยังงงอยู่ว่าแผนที่มันหายไปไหนนะ อ่ะ ไปทางไหนดีล่ะ น้องนำน้องนำน้องนำเลยเดี๋ยวพี่จะไปรอตรงนี้นะ อ่ะไม่มีคนนำงั้น ไปเองก็ได้ น้องน้องเลี้ยวซ้ายน้องเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเลี้ยวซ้ายเลยซ้ายด้วยขวาไล่ซ้ายดีนะ แล้วไปทางไหนต่อล่ะเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าวน้องหายน้องหายไปแล้ว แล้วพี่จะไปไหนต่อล่ะเนี่ยตอนแรกมาตั้งหลายคนนะเหลือกันอยู่สองคนแล้วตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วแล้วพี่จะรอดไหม อ่ะเป็นไงเป็นกันครับเราจะต้องผ่าน chapter หนึ่งไปให้ได้นี่แค่ chapter หนึ่งนะ เอ้ยอะไรอะอะไรอะเอ้ยลูฟี่ เชี่ยน่ากลัวมาก เฮ้ยตัวเราสลบออกมาอยู่ข้างนอกเลยอะอ่ะลุกลุกลุกเอ้ยน้องน้องหายไปหมดแล้ว ทำยังไงดีล่ะ เราต้องผ่านไปด้วยตัวคนเดียวอย่างนั้นเหรอ เราต้องไปหากุญแจเพื่อไปเปิดประตูก่อน แล้วกุญแจมันอยู่ในนี้ อ่าทำยังไงดี อ่า ไม่มีกุญแจให้ถือเล่นแล้วด้วยอ่ะ ยังไงดีนะ ยังไงดีนะ มันต้องมาทางนี้แหละ เพราะว่าถ้าผีมันมาทางเนี้ย แปลว่ากุญแจมันต้องอยู่ตรงนี้แหละ มันต้องแถวๆนี้แหละ เราต้องมองจากดวงไฟหรือเปล่า อ๋อ ไอทางตันจริงด้วย เราต้องดูจากดวงไฟแล้วตามทางดวงไฟไปแน่ๆเลย หรือว่าตรงนี้ อ่า ตันเหรอ อ๋อ ไม่ตัน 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 ไปได้ ไปได้ ไปเลย วิ่ง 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 ทางกลับเดี๋ยวค่อยคิด อ่า ตอนนี้มาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย กลับก็ไม่ถูกไปก็ไม่ได้ เอาไงดี <laughs> เอาไงดี ไปเรื่อยๆแล้วกัน อ่า โดนผีจับอีกแล้ว ลุกขึ้นมา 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 เสร็จแล้ว มึงควรจะกลับบ้าน มึงไม่ควรมาอยู่ที่นี่แล้ว พอเลิก ใครจะเล่นก็เล่น ฉันไม่เล่นแล้ว กูเกลียดแมปนี้ ใครก็ได้มารับพี่กลับบ้านที